วันนี้นะครับสตางค์จะพาทุกคนไปตะลุยคำศัพท์และคำอวยพรเกี่ยวกับเทศกาล christmas จะมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจ และคำอวยพรไหนที่คุณสามารถนำไปใช้ในการอวยพรเพื่อนๆใน christmas นี้ได้ ไปดูกันเลยครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hello everyone ทักทายทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ง่ายๆกับสตางค์อังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเทศกาล christmas ที่กำลังจะมาถึงนี้ หลายคนกำลังหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รวมถึงคำอวยพรต่างๆ ที่จะอวยพรกับเพื่อนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ วันนี้อังกฤษออนไลน์รวบรวมมาให้แล้วนะครับ แต่part แรกเราจะมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับเทศกาล christmas กัน จะมีคำศัพท์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ Santa Claus Santa Claus แปลว่า Santa Claus คำนี้แปลทับศัพท์นะครับ Sleigh Sleigh แปลว่ารถเลื่อน Christmas tree Christmas tree แปลว่าต้น christmas Reindeer Reindeer แปลว่ากวางเรนเดียร์ Wreath Wreath แปลว่าพวงหรีด christmas Snowman Snowman แปลว่ามนุษย์หิมะ Bell Bell แปลว่าระฆัง Candy cane Candy cane แปลว่าอมยิ้มไม้เท้า Ornament Ornament แปลว่าเครื่องประดับ Mistletoe Mistletoe แปลว่าช่อ mistletoe และ part ต่อมานะครับเราจะมาเรียนรู้คำอวยพรภาษาอังกฤษ ที่คุณสามารถนำไปใช้อวยพรในช่วง christmas ได้กับเพื่อนๆของคุณ ดังนี้เลยครับ Have a wonderful Christmas and may it be filled with your favorite things and the people you love. Have a wonderful Christmas and may it be filled with your favorite things and the people you love. ประโยคนี้แปลว่า ขอให้เป็น christmas ที่แสนวิเศษ มีแต่สิ่งที่คุณชื่นชอบ และเต็มไปด้วยผู้คนที่คุณรัก Christmas is all about giving, sharing, and eating. May your home be filled with love, lights, and singing. Happy Christmas. Christmas is all about giving, sharing, and eating. May your home be filled with love, lights, and singing. Happy Christmas. ประโยคนี้แปลว่า christmas เป็นเทศกาลแห่งการให้ การแบ่งปัน และการกิน ขอให้บ้านของคุณนั้นเต็มไปด้วยความรัก แสงไฟ และเสียงเพลง สุขสันต์วัน christmas May your wish list come true. Happy Christmas. May your wish list come true. Happy Christmas. ขอให้สิ่งที่คุณหวังเป็นจริงนะ สุขสันต์วัน christmas May success be with you and everything you do. Merry Christmas. May success be with you and everything you do. Merry Christmas. ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ สุขสันต์วัน christmas Merry Christmas wishing you good friends and happy memories. Merry Christmas wishing you good friends and happy memories. ประโยคนี้แปลว่า สุขสันต์วัน christmas ขอให้คุณได้พบกับเพื่อนดีๆ และมีความทรงจำที่แสนสุข ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ช่วงต่อไปพบกับ Today's Quiz Today's Quiz วันนี้นะครับจะทดสอบความรู้รอบตัวเกี่ยวกับคำศัพท์วัน christmas นะครับ โดยเราจะมีภาพนะครับให้คุณเลือกว่าภาพไหนตรงกับคำศัพท์ในโจทย์มากที่สุด ถ้าใครมีความรู้รอบตัวเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษในวัน christmas รับรองว่าทำ quiz ในวันนี้ได้เต็มแน่นอนครับ ข้อที่ 1 snowflake snowflake แปลว่าเกล็ดหิมะ ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดระหว่าง A and B 3 วินาที เลือกภาพที่ถูกต้องครับ The answer is A ส่วนข้อ B นั้นคือ cornflake ข้อที่ 2 chimney chimney แปลว่าปล่องไฟ เลือกข้อไหนดีระหว่าง A or B ให้เวลา 3 วินาทีกับภาพที่ถูกต้องครับ The answer is B ส่วนภาพ A นั้นนะครับคือ chimpanzee เป็นลิงชิมแปนซีนั่นเอง และข้อสุดท้ายครับ pine cones pine cones แปลว่าลูกสน ระหว่าง A or B ภาพไหนคือภาพที่ถูกต้องครับ 3 วินาทีหาคำตอบได้เลย The answer is B ส่วนภาพ A นั้นนะครับคือ pineapple ก็คือสับปะรดครับ นี่ก็คือการฝึกภาษาอังกฤษออนไลน์ง่ายๆนะครับผ่านทาง YouTube ของเรารวมถึงช่องทางต่างๆนะครับ แต่ว่าความสนุกของเราเนี่ยยังมีต่อกับคำศัพท์คำนี้เลยนะครับ ให้คุณเนี่ยได้เรียงกันโดยใบ้ว่าตัว J เป็นอักษรตัวใหญ่และตัวแรกครับ เป็นชื่อของศาสดาของศาสนาคริสต์ใครที่เรียงแล้วเรียงเรียบร้อยแล้ว สามารถไปเช็คคำตอบได้ที่ description box หรือว่ากล่องคำอธิบาย เราได้มีการปักคำตอบไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ง่ายๆ ทางออนไลน์แล้วก็ฟรีๆแบบนี้ ติดตามได้ 3 ช่องทางนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า True ID in Trend 3 ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่คุณสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ฟรี รวมถึงใครมีปัญหาภาษาอังกฤษอะไร ติดต่อกับเราได้ 3 ช่องทางนี้เช่นกัน แค่ค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว เป็นภาษาไทยนะ คุณก็จะเจอกับเราได้ทุกช่องทางเลยครับ ครั้งหน้าสตางค์จะพาทุกคนไปฝึกคำศัพท์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะไรต่อนั้น อดใจรอแล้วเจอกันใน episode หน้ากับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว เดี๋ยวขอตัวไปจับของขวัญวัน christmas ก่อนนะครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.